มาแล้วครับ มาหาลูกแล้ว ลูกอยู่กับแม่
สวัสดีค่ะ
เอาของกินมาให้ลูกด้วย ตัวเองได้ไปซื้อข้าวเหนียวให้ลูก ทุกคนเจ็บใจหวย
โอ้ยไม่เป็นไรวันหน้ามีใหม่
ซื้อ 421 ออก 422 ซื้อ 21 12 33 มันน่าเจ็บใจไหมล่ะ
มันเฉียดตัวหนึ่งใช่ไหม
ดวง ดวงยังไม่ถึงทุกคน เอาละวะงวดหน้าเอาใหม่ลงทุนไปทั้งชีวิตแล้ว <laughs> อย่างนี้แหละครับ คนเราก็หวังอะพึ่งดวงนี่แหละทุกคนเนาะแหมลูกทำอะไรอยู่เนาะไม่ได้ไปรับเหนื่อยไหมครับวันนี้ซักผ้า
ไม่เหนื่อยค่ะ
ซักผ้าทั้งวันเลยซักผ้าให้พ่อให้แม่ให้น้อง
ซักผ้าเยอะมาก
ให้เขาด้วย
ให้ที่รัก
เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวให้ลูกก่อนไหม
ไปนะคะ ดูข้าวเหนียวอยู่ตรงเดี๋ยวหนูเดินไปคลินิกก่อนดูคลินิกว่าคลินิกนี้
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับมามียัง
สวัสดีครับ
ครับยัง
สวัสดีครับยัง
นี่ไงลูก
นี่ไงเอากับข้าวให้ลูก
สวัสดีค่ะ เอ้าหนูคิดว่าของจริง
เหรอ
อันนี้ของใครคะนั่น
นี่หมูทอด มีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไหมแม่
นี่
โอเค
หมูทอดเดี๋ยวข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวป้อนข้าวลูกไหน
ไปไหน
เพิ่งอาบน้ำมานี่ไรอันครับ กินข้าวครับผม
ไม่
ดูการ์ตูนก่อนแล้วยังไม่หิวเหรอ
ไม่หิวเลย
ไปนู่นยังไม่ได้กลับลูกไปหาของกินก่อนลูก ไปเร็วอะไรครับนี่แอปเปิลเหรอของปลอมเหรอครับ มาสิ
ไม่ต้องรอป๊าป๊าเลย
อะไรครับไปกำลังไม่รู้ป้าอยากกินอะไรลูกหนูอยากกินอะไรลูก
ซื้อเลขหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
421
ปะเดี๋ยวป้าไปซื้อของจริงให้ของจริงอยู่ไหนเนาะแอปเปิลอยู่ไหนเนาะ
หมดแรงเดินเคลื่อนไหว
หมดแรงอย่าไปซื้อไรหลาย
อะไรนะครับ วิ่ง โอ้โหโอ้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 มานี่ลูก
อุ้มไปค่ะ อุ้มไปไรอันขาอื้อหือ
ดูตัวป๊าป๊าเลย
ร้องให้พี่ตูนอุ้มไรอันขาไรอันกินอะไรอ่ะ ดูตัวใหญ่กว่าป๊าป๊าอีกนะเนี่ย กินนี่ยังดีเฮ้ยพี่ อ้วน ไลอัน เฮ้ย จุ๊บหน่อยมามีจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยได้ไหมทำไมอ่ะจุ๊บป๊าป๊าได้ไหมถ้า เอา ไม่ใช่ไลอัน
ชอบเอวยาว
ไลอันไม่ให้มามีจุ๊บไลอันมามีขอจุ๊บมาป๊าป๊าได้ปะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
นิดนิดไทย
เหนื่อยไหมตัวเอง ปวดหลังใช่
ถือให้หน่อย
ถือให้หน่อยครับ ไม่เอาของเล่นนะ อือหือ ที่รักไม่ต้องซื้อของเล่นให้นะพอแล้ว พอแล้วนะ ไม่เอาไม่ต้องไปเลี้ยวเลย ห่วย ไม่เอาอะลูกตังหมดแล้ว มีกินอันนี้มั้ง
อันไหนครับ <laughs> เอาอันไหนครับโอเคไปจ่ายตังค์ เออจ่ายตังค์ที่รัก
เท่าไหร่ได้ปะเนี่ย
40 บาท
ว่า ซื้อซุกมือ
อ่าน ตอนเลิกเรียนเห็นไปฝั่งนู้น
อันนี้40 บาทใช่ป่ะจ้า
เอาของอันได้ไหม เอาให้เป็นอันนี้ได้ไหมเอาให้เป็นรถเหมือนอันนี้ได้ไหม ให้เป็นรถเหมือนนี้ได้ไหม
ครับครับไหนไหนไปป้าดูสิ โอเคโอเคมา มาครับคุณแม่
ถ้าแกะไม่ได้
แกพยายาม เป็นคุณแม่คนต้องเป็นความพยายาม
ได้
ไลอ้านมาเร็วลูก อันนี้อยู่คลินิกครับคลินิกป้าหมอครับ ที่แม่น้องแพรวทำงานอยู่
ไลอันนะ
ไลอ้านเร็ว
แม่บีบี้มันนั่นเด้อ ซอยมูร้องเพลงอยู่ถนนคนเดิน
ไลอันมาครับเร็วๆครับ
หรือถ่ายรูปให้น้องมาเลยเนี่ย อาลูก
ไลอัน
ไลอันคะ ไลอัน ก็เบอร์ แม่ป้ามาแล้วเด็ก
<laughs> เป็นไงลูกอร่อยไหม
กินเยอะไม่ดีนะลูกแต่ก็กินก็โอเคกลัวมันอืด
ไม่ให้กินแล้ว
ป้าไม่ให้กินแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามองหน้าที่รักโฟกัสมองหน้านะ
กินคอปเตอร์เลยอ่ะเนี่ยเหมือนกินคอปเตอร์เลยอ่ะ
ครับ ขอกินหน่อยนะ ขอกินหน่อย ขอกินหน่อยได้ไหมครับไม่เอาครับไม่เอาครับอันนี้ลูก ขอกินหน่อยนะครับ ง่ำง่ำมาเลยจังเลย ไม่ห่วงของกินนะ แบ่งปันแบ่งปัน เต้าอ้วง ไป กลับบ้านกัน เฮ้ยวิ่งมา จับแทบไม่ทันทุกคน
เอกไทย เนี่ย
เราเพลงฝึกเพลงชาติดิ
ไม่ได้
<laughs> ถึงบ้านแล้วครับทุกคนนี่ค่ะดูว่าตูนซื้ออะไรมาบ้าง วันนี้เราจะทำ เมี่ยงให้ ครอบครัวน้องแพรวกินนะครับ ได้กุ้งครับ หวยไม่ถูกก็กินได้ทุกคน <laughs> กุ้งเราจะทำกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เป็นเมี่ยงครับเมี่ยงกุ้ง หอยแครงนี่ยังไม่รู้ว่าจะอาจจะลวกเฉยๆหรือจะเอาตำใส่ส้มตำตำหอยแครงมั้งครับไม่แน่ใจ อันนี้ บีบี้ว่าอยากกินแจ่วฮ้อนซื้อ วุ้นเส้นกับอันนี้มาครับ โหระพาตัวนี้ซื้อไข่มาติดบ้านไว้ด้วย แล้วก็ผักเราก็นี่ฮะ ต้นหอมผักชี พวกผักสลัดทุกคน ผักสลัดแล้วมีผักคอเหลืออยู่ในตู้เย็น แล้วก็นี้ ผักที่เหลือเมื่อคืนเนาะน้องแพรวเอามาจากหน้าบ้าน มะนาวอุ้ยมะนาวตะหักแท้โซดามาล้างกุ้งครับ นี่ อะไรเนี่ยขนม ก็พริกครับ นี่ตำมะฮุงอาจจะตำหอยแครงใส่นี่ไง10 บาททุกคน มะฮุงเฮิมเฮิมเฮิม ข้าวต้มมัด แล้วก็นี่กับข้าวลูก ขนม กับข้าวผลไม้น้ำแครอทลูก นี่ครับผักกาดแก้วทุกคนครับ
ที่รัก
จ๋า
เขารักเต็งนะ
ผักกาดแก้ว
เดี๋ยวเขาทำอันนี้ช่วย
เจ๊เอาผักนี่ค่ะ หั่นเนื้อค่ะมีเนื้ออยู่ตู้เย็นเราจะทำลาบเนื้อด้วยจ้าทุกคน แซ่บแล้วมื้อนี้ เชฟตูนครับจะลงมือเอง เชฟตูด ผักอลังการมาเป็นสวนเป็นไร่เป็นไร่เป็นนา ทุกคน เดี๋ยวอันนี้หั่นแล้วเราจะสับครับ สับสับโอเคครับ
สับสับ
สับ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 
เร่ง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 เขาอยากจะเอาเนื้อตัวเองมาสับแบบนะ
เอา
สับ
ทุกคนถ้าเกิดตูนหายไปอ่ะไม่ต้องสืบนะน้องแพรวฆาตกรรมตูนแล้วกินผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองเนี่ยเนาะ
สับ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 เลยค่ะเร่งมือหน่อยค่ะ Good very good good boy
เสร็จแล้วครับ เครื่องลาบของเราเสียดายไม่มีไอ้นี่นะไอ้ใบมะกรูดครับซอยเนาะเดี๋ยวจะลาบสุกทุกคนเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวรอแม่ใกล้เลิกงานก่อนครับ เราจะคั่วแล้วนี่ครับ ถาดผักเรามาเป็นไหเป็นสวนเป็นไร่เป็นนา <laughs> นี่เพียบเลยสารพัดผัก
จะรักให้เห็นน้องชีเขาหน่อย กับแลดีสาวอันเบบีแล้วก็อันเนี้ยต้นหอมของเธอ แล้วก็ถั่วฝักยาว
บิวฉันมาหรือ
อันว่าจ้าอันสภาอย่างอยู่
จับเด็กอาบน้ำทุกคนคิดว่าจับปูใส่กระด้งเฮ้อไม่ต้องหัวเราะเลยป้าป้าเหนื่อยเลยอ่ะโอ้ไม่ว่าครับไม่ว่า <laughs> จับอาบน้ำไม่เท่าไหร่ครับ จับวิ่งใส่เสื้อผ้านี่สิเออ ไม่ต้องเลยชอบแกล้งอ่ะ สมเฉยเลยนะนะโอ้ยว่าไม่ได้เลยนะ อร่อยไหมครับ ชื่นใจรวนเนื้อครับทุกคน ใส่รสดีลงไปนิดนึง <coughs> ไม่ต้องเอาไอ้นี่มากครับ เอาแค่พอไอ้นี่พอ พอสุกสำหรับตูนนะชอบแบบนี้มาเนี่ยตูนสับแบบละเอียดเลยครับเนี่ย
นี่ตอนเราเตะโอเค
นี่ครับตูนจะชอบแบบว่ามีน้ำคลุกคลิกหน่อย
เนี่ยพ่อทีมบ้านไหนบ้านน่ะ
ไม่เป็นไรพ่อ
มันชอบกันทีมว่า
ไม่เผ็ดมากเนาะพอดีพริกเพราะว่าพริกอันเนี้ยเผ็ดทุกคน นี่อะไรเนี่ย อุ้ย
นะคะน้ำตาลที่เราหยิบพริกได้อยู่ผงชูรส
นัวครับ
ค่ะ
ใส่น้อยๆหน่อย
สลายสลาย
นี่อะไรครับอุ้ยไม่ใช่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอันนี้ไงคะโอเค
เหรอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อกี้เกือบใส่รสดีพริกไทยหรือข้าวคั่วเดี๋ยว
โอเค ข้าวคั่วค่ะ
โอเคครับ
ดมหอมโอเคใส่เยอะๆยิ่งแซ่บ
ตัวชอบเยอะๆเหรอครับ
ค่ะ ใส่ไปหลายๆเลยค่ะที่รัก
ใกล้ไปครับโอเค
โอเคค่ะที่รัก
โอเค แล้วก็มะนาวครับ
ค่ะ
มะนาวบีบลงไป
คือ
ชอบเปรี้ยวไหมครับ
ก็ หน่อยๆค่ะ เอาแบบยังไงก็ได้แซ่บๆอะค่ะที่รัก
เข้มข้นเนาะจวดจ้าดฟาบึ้มพอก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็น้ำปลาทุกคน
น้ำปลาซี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 
โอ้โห
ซีซีซีใส่เลยค่ะ
โอเค
โอเค
จะแซ่บไหม หักนี่นะครับคุณถ่ายนี่นี่ครับนี่
อ๋อ โอเค
ทุกคนจะได้เห็น
นะ
จางอยู่
รู้ไหนพ่อ น้ำปลานี้มั้งค่ะ
น้ำปลาเนาะ
น้ำปลานี้ไม่ค่อยเค็ม
พอยัง
เนี่ย
ต้องบอกว่าใส่ปูนด้วยนะ
เนี่ยหนูหยิบมาจากปูนบ้างเลยเนี่ย
นี่ฮะแล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลย เป็นไงแซ่บไหมที่รัก
อร่อยอร่อยมาก
ฝีมือใครดูด้วย
พ่อกินเนื้อป่ะพ่อ พ่อกินเนื้อป่ะ เนื้องัวนี่ละ เดี๋ยวกินเบิดเนาะ
กิน นี่ฮะ ชิมอีกจังหน่อยหนึ่ง แซ่บ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้ม จวดจ้าดฟาดบึ้ม แบบบ้านๆนี่แหละทุกคน ใช่นี่ครับ เสร็จแล้วมีกุ้งแช่น้ำปลา ขนมจีน แล้วก็เมี่ยงของเราครับ หอยแครง
เดี๋ยวแป๊บนึง
กุ้ง แล้วก็หมูสไลด์ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราแบบจวดจ้านมากแล้วก็ลาบเนื้อครับผัก ต่างๆของเรา ขนมจีนโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ นี่ไง
<laughs> มาครับมากินข้าวกัน
แล้วอันมานี่แล้ว
แม่นั่งเหนือมามีไป
นี่
เดี๋ยวเรา
ลาบ สวยเลย
เอาเลยครับ
ให้เอาไปดูพอจับช้าจับจับจับ
โทรศัพท์ของเต้อยู่ไหน
มามาลูกกินข้าวแล้วมาอร่อยมากๆมา
พออยากชี้ดื้อนี่เนี่ย
แม่โทรศัพท์
ทุกคนมาเอาเลยครับ
ทายยัง มากินลูกมากินเร็ว
อาจจะใช้ไฟสปอตไลท์นิดหน่อยทุกคนเพราะมันมืด
แม่มา
ไฟเสียครับวันนี้ไฟเสียหน้าบ้าน อ่ะโหพี่บี้โชว์กินนะครับตอนนี้ฮะเดี๋ยว
อร่อยมากลูก
โอ้โห
ว่ามันขาดแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก
เอาพี่
เป็นแบบนี้ย่ามากินไหมอ่ะ
บ้านยขันเนาะ
โอ้โห อ่ะแม่
มันโดดแล้ว
แม่อะไรมาก
ย่าบอกเบียร์เด้
นี่มาทุกคน
น้ำจิ้มเผ็ดมาก
เด็ดเลยใช่ไหม น้ำจิ้มแบบจี๊ดสุด
เด็ดบอกอุ้ยหนูสอนผักนะแม่
ๆผักมาเป็นไร่เป็นสวนเป็นไห่เป็นนา
ผักอร่อยแล้วลูก
อะไรก็อร่อยอร่อย
<laughs> ย่าครับมาครับ
ย่า
มา
มาน้องลอยนั่งเลยดิ
มาแม่ มาเอาบอกเบียร์มากิน บอกเบียร์มากินโซจูกับหนูนี่ กิน
แม่มาอย่างเดียวเลยแม่ พ่อกินหอยได้ไหมครับ
กินได้
พ่อไม่กินกุ้ง
นี่บิบี้
อร่อยมากเลย
แล้วเขาก็หิวเขาอยู่
อ่ะแม่แกหมูน่ะ
วันนี้เรากินข้าวใต้แสงไฟ แสงไฟนีออน เอาเนื้อชั่วเต็งอ่ะ
แล้วตัวเองอ่ะ
ฮะเขานั่งนี่แหละเขานั่งข้างน้องพลอย
เอาตัวเองกินข้าวอะไรตัวไม่นั่งใกล้เขา
เอา
ว่าเขา ให้เขาหิวกินเขาแล้ว
ครับ
อยู่ลงหรอก
แม่คะมีที่ไหนแม่
ให้แม่นะ
อันนี้พี่ลวกสุกเป็นอันดิบเป็นอะไร
แซ่บแซ่บที่หนึ่งแซ่บดีลูก
แซ่บเราไม่หิว ไม่หิวแซ่บอ่ะ
ครับ
น้ำจิ้มไม่เผ็ดแม่
ผักก็เยอะ
น้ำจิ้มจี๊ดจ้าดดีมากเลย
อืม
แม่ครับแม่ อร่อยแม่
เออ
ได้เท่านี้แหละทุกคน เพราะว่า
อืม
แม่ อ่ะกูกลัวแม่ อ่ะ
คำโต
เออ
นี่แหละ มาครับมา
Thank you ค่ะ ยายกินยังยามากินแม่กินกุ้ง น้องพลอย ยานั่งนี่ก็ได้ น้องพลอยมานั่งนี่อย่าขยับอีกให้ยานั่งนี่ ได้จานเด้ อ่ะเอาจานหนูก็ได้ อ่ะยามาแม่
ย่านั่งไหม
เออนั่งไกลพ่อก็ได้ เอ้า
เขา
มากินกุ้งบอก มันไม่ได้กินมะ ให้กุ้งให้กิน น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย
เอาสุกให้งานสุกเอา
ย่าน
น่ากินหมูปะ
ว้าวดอกหมูมา
เอากุ้งให้
ห่อเลยครับ
อืมเออ
อันนี้สุกป่ะน่ะ
บ่สุกพ่อ
แค่
อันเนี้ยสุกน้ำจิ้มเนี่ย
ท่านโดนดอกอีพวกไอ้ตำมันนี่ตก
ทำได้ไหม ทำไปได้
นะ ย่ากินผักปะนี่ผักดึงเอา นี่ขนมเส้นแม่มันขนมเส้นลวก
แม่ลำเนื้อเป็นไงครับ
อร่อยลูก
แบบรสอร่อย
อร่อยเยอะอยู่ กินข้าวแล้วแรงนะ กินข้าวหิวข้าวแล้ว
หิวข้าว
ผักก็อร่อย
แซ่บหลาย พ่อเยื่อนกระปุกสีเหลืองมาให้หนูเนี่ย
ปลูกเลยฮะ
สีเหลืองค่ะสีเหลืองค่ะ yellow ขอบคุณค่ะ เอาคุณเจริญ
กินครับ กินครับแม่
เดี๋ยวนี้ให้ย่ากินทอดหมูป่ะแซ่บป่ะย่า
กุ้งแช่
ทอด
แช่น้ำปลาใช่ไหม
จ้าแม่
นี่ทอดหมูตรงนี้ดีกว่า ถ้าเป็นข้าวเหนียวมัน
แล้วอ้านไม่กินข้าวเหรอลูก
ดูนะ มีผักเหรอเอาผักมาด้วย
อืม
นี่ยังมากัด
อากาศแก้ว
แม่ ก็จะวุ่นวายนิดหน่อยวันนี้ แม่เอาไปทางไหน
ครับ เฮ้
แม่มือหนู แม่มือหนู เผ็ดเผ็ดมาก
กินไหมอร่อยไหมน่ะ
ผักกาดแก้วเลย เออ
อย่างนี้เราพิเศษนะนี่ยาอย่างละ ผักกาดอันนี้มันเป็นผักอย่างนี้
ตลาด
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
ตลาด
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ป่ะแม่
ย่าให้มาให้น้ำจิ้มย่านิดเดียว
ย่ากินเผ็ดร้ายไม่ได้
ไม่กินยาก
ตัวเองเมื่อกี้ย่าไอรีวิวเนี้ย
เหรอ
อร่อย
อร่อย
เอาเจ๊แมว
เขาทำให้ตัวเองกินอ่ะนะ
อืมเป็นไง
แพ้บอกว่าไม่เอาเค็มมาก
เผ็ดมากพี่แพรว จีจ้ามาก
มันพอกินเยอะ
มันก็เฮ็ดอย่างอยู่โรงเรียนน่ะเฮ็ดอย่างก็
แม่
ไปร้องเพลงสิ
รอไปเปิดหมวก
ๆครับแม่โชว์คำใหญ่ๆครับ
เพื่อร้องเพลงอ่ะ
แม่เรียกทุกคนกินหน่อยนะแม่นะเขาดูแม่อยู่นะ
บ้านเลย
เออมาข้าวพี่ร่วง พี่ร่วงมาถึงกี้มาสิล่ะ
มากิน
ด้วยกันนะคะ
มาเป็น
อร่อยมากๆเลย
หลายบ้านด้วย
ทุกๆคนค่ะ
ตอนแม่รีวิวทุกคน
น่ารัก
ช่วยลูกทำงาน
กินด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลย
มาอีบ่ยามารีวิวอย่างเงี้ย
อายอาย
โอ้ขนาดหนูออกขนาดนี้หนูก็ยังอายอยู่เลย เนี่ยย่าอยากอายเมื่อวานนี้พ่ออันนี้รีวิวหมกเขียนแม่
อันนี้เข้าสู่ช่วงบีบี้รีวิวครับ หนูไม่เอาหางออกเหรอ
เอาพ่อเพิ่งกินกุ้งเดี๋ยวพ่อลองชิมไป
กินทั้งหาง
ไม่
อร่อยมากเลยอร่อย
ไม่เคยกินแบบนี้
อ้าวบีบี้เรียกทุกคนกินหน่อย
ไงพี่ไม่ได้
เชิญ
เชิญทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
คุณหนาเพลงก็เป็นก็พี่
เชิญ
เผ็ด
เอา
จัดเลย
เนี่ยเขา
ยังไม่เห็นกินเลยเขาเหรอ
เอาใส่นิดนึง ไม่กลัวตัวเองเผ็ดเนาะ
เขาซื้อจูโชว์มาให้ตัวเองกิน
โซจู
นั่นแหละ
ไปสู้เดี๋ยว
เผ็ดแม่เนาะแซ่บเผ็ดท่านท่าน
อยู่ไหนล่ะแพรว เอาน้ำแข็งปะ น้ำแข็งก้อนหนึ่ง
แล้วลูกอุ้มไปใส่บ่เห็นอุ้ม เอิ้นกินได้แล้วไปกินกับลูกกับหลานนั่นล่ะ
ลุงอุ้ม
อุ้มบ่อยู่
เอาสิ
วันนี้พ่อเป็นซึมๆ ง่วงนอน
ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอน
ของกินแล้วนอนแล้ว
เดี๋ยวกวด ขอหอมสักฟอดได้ไหม
โอ้ซื้อเลขอะไรซื้อเลขคุณหมอมาเลขรถอ่ะ
อยู่ละโอ้ยังเรียกอยู่แล้วแม่
ตัวไหนของฟอง
422อ่ะตามตัว
ย่า
ใช้หลายคนที่เพชร
เผ็ด
เนี่ยเงาหอยบ่
แกะงานนะ
หอยยัง
หอยแครง
หอยโข่ง
หอยแครงจ้ะ
บ่สุกยามกินหรอกบ่สุกยืนกินท้อง
มีบ่สุก
หอยนะ
กินนะคะ กินด้วยกัน อร่อยอร่อย
เอาตัวเองเมื่อกี้พ่อยกเองนั้น
กินไหม
ผู้พ่อว่าอร่อยเป็นไหม
คุณพ่อก็บอกว่าอร่อยเป็นนะพ่อ
พี่เพียว กุ้งพี่สมิธเดี๋ยวพี่เพียวอันนี้ผักเลยนะ
เมื่อวานนี้พ่อรีวิวยังไงแม่รีวิว
กินกุ้ง
หนูรู้ว่าเป็นอัน
ผักก็นี่ผักกาดวะ
นึกว่าอัน
น้ำเก๊กฮวย
เอาตัวเองแกะไม่ได้
กินอันนี้
พลอยกินดีๆพลอย
กินเลยแม่กินเลยแซ่บ
กุ้งดิบกินแล้วมันกิน
ครับ
ๆอยากกินน้ำครับ พูดก่อนอยากกินน้ำครับ งั้นก็ไม่ได้กินนะพูดไม่เพราะน่ะ แล้วเขาอีกอ่ะ
อืม
พ่อเป็นไงนะ
ทุกคนไหนเป็นยัง
มันเป็นแล้ว
เบื้องหน้าแม่กับหัว
มีไปเด้อนะมึงเลยไว้นอน
นั่นแหละลูก
เจ้าขนมอ่ะ กินป่ะไม่ต้อง
เจมากินก่อนเร็ว
โอ้ยหิวข้าวจะกินขึ้นไปตั้งหลายเนาะ
กินข้าวลูกอร่อยมากลาบเนื้อก็อร่อย
อร่อยเบิ้ลละมันหิวจัง
ปากแก็บเบิด
ถ้าหิว นี่จะกินไม่ค่อยได้
เอากุ้งยาเนี่ยแหละ
กินลาบดิบติดเลย
ลาบสุก
ลาบสุกได้ไหม
ไว้อันนี้กุ้งไง
เนื้อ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 ลาบเนื้อ ลาบสุกหน่อย
คือเขา
ลูกกุยลูกกุยอยู่แม่
ไม่ได้กินค่ะแบบ
ผมไม่กิน
แม่น้ำจิ้มอีกป่ะน้ำจิ้มกับน้ำจิ้ม
เผ็ดพุดบ่
หนูไม่ได้น้ำปลามา
บ่ฮ้อนต้อง
น้ำปลาหมูยาเลย
เอาบ่น้ำปลาบ่
กินด้วยแม่งกิน
อร่อยไหมพี่บี้
เผ็ด <laughs> โห น้ำตาไหลอยู่
ว่าเออบอก
อย่างพ่อ อร่อยไหมพ่อ
โอ้ อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ว่ากินบ่ได้ แข้วบ่ดี
แม่อยากให้พ่อกิน
มันจะกินแต่น้ำดิ กับข้าวซื้อกินไม่ได้หรอก
น้ำเก๊กฮวยกินได้อยู่
ต้มปลาต้มหยัง
ขอร้องร้องขอแม่กินน้ำเปล่าปะล่ะ
ซดน้ำ
แม่กินนี่ก่อน
แม่เติมพลังก่อน ทำงานมันเหนื่อย
มื้อนี้แม่ชีกอดเมิดมื้อ
ฮะ
กอดหน่อยนะ กอดเมิดมื้อ มื้อนี้กอด อ่ะ รัก รักกัน รักกันนะ
เป็นบ้าเหมือนกันนะ
ว่าพ่อกันเนาะ
กอด
ดีกับบ้า
กอด อยากบ้าคือกันนั่นบ้าบ่ได้
โอ้
กอดเบิดมื้อมันเนี่ย หามานะ ขอกอด กอดเนี่ย กอด รักกัน รักกันนะ
แม่ พ่อแม่บอกว่าจะ ย่อมอันแม่ก็อยากเป็นบ้า <laughs> บ่รู้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกจังไดเนอะ อยากมีลูกความรู้สึกคือคนบ้าสั
ยิ้มตลอดเลย
หนูก็เลยว่า อัน ขอกินข้าวแหน่
อ๋อ คนบ้าอารมณ์ดีตลอดเลย
เหรอ
เห็นคนขากันก็ยิ้มล่ะ
ว่าแล้วน่ะเป็นอย่างพ่อคือยิ้มตลอด พ่อคือว่าอีก
อะไรยังแม่ปลาทูเถอะ
มีการนั่นหลังไงเนี่ย
ให้ก็ยิ้มละ
เอาไว้
เพิ่นเอาแม่ชีเอามาเลย
เจ้า
เพิ่นให้มา
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคน กินไปเรื่อยๆครับเนี่ย ลาไปคำนี้กับน้องแพรว โอ้โห
ไอ้บี้ด้วย บี้ด้วย
โอเค สองพี่น้องเลย
น้องกินเลย
สองพี่น้องนะครับ ใครจะใหญ่กว่ากัน ของบี้น่าจะใหญ่กว่าที่รักนะ
โพดโพ ปากหรือ ปากหรือถ่ำน่ะ
อือหือ
ปากหรือปากถ่ำพี่ อ่ะ
เสร็จแล้ว เข้าปากไปแล้ว
อ่ะ ชนแก้ว
โอ้โห จิ๊บจิ๊บ แม่สาวลายเสือ อันนี้ใช่ชุดที่ชุดคุณป้า ที่คุณป้าตุ๊กส่งมาให้ใช่ไหมครับ
เสือแก่
นี่ครับ สีสันจวดจ้า กินไปเรื่อยๆครับทุกคน ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แม่ แม่ปิดคลิปให้หน่อยแม่
จ้า ขอบคุณมากมากค่ะ
เออ น่ารัก เด็กอยู่ในรถเนี่ย ไม่กินข้าวเนี่ย กินข้าวไปตอนเย็นครับทุกคน โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แลน บ๊ายบาย โอเค
เฮ้ย ดีแค่วะ
นี่แม่
โอ้โห นี่
หลายคนวะ ว่ากินมุมน้ำอะ
เฮฮาท้ายคลิปครับ โอ้โห เขาใช้แฟลชแล้วแบบ เครื่องสำอางที่รักแบบ